สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมา spoil อนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกันอีกเช่นเคยนะครับเอาแล้วละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
ถังซานมองสำรวจเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดเผื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยไว้ทันขณะที่ดูดซับวงแหวนวิญญาณเอ้าสือขามีสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีในบรรดาเจ็ดตัวประหลาดสือไลเคอร์เขาคือคนที่มีร่างกายที่มีความอ่อนแอมากที่สุดถังซานมองดูเพื่อนๆขณะดูดซับวงแหวนวิญญาณเมื่อเห็นเช่นนี้ก็ใช้เลือดออกมาจากปลายนิ้วสัมผัสไปที่หน้าผากของเอ้าสือขาทันทีในเวลาต่อมาเลือดของถังซานที่เป็นสีครามทองก็หลอมรวมเข้ากับร่างกายของเอ้าสือขาอย่างรวดเร็วซึ่งมันก็ทำให้สีหน้าของเอ้าสือขาสงบลงมากแม้ว่าเขาจะยังคงสั่นและกระตุกแต่ว่าวิกฤตอันตรายได้หายไปแล้วถังซานก็ยิ้มเล็กน้อยด้วยความช่วยเหลือจากหยดเลือดของพระเจ้าแม้เพียงหยดเดียวก็ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเส้นเลือดและกล้ามเนื้อความแข็งแกร่งทางกายภาพของเอ้าสือขาในตอนนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นๆอีกต่อไปเพราะเหตุผลนี้จึงทำให้วงแหวนวิญญาณวงที่เก้าของเขาจึงถูกดูดซับได้สำเร็จและนี่ก็คือครั้งแรกของโลกวิญญาจารย์ที่ปรากฏราชธินนามพรหมยุทธ์สายอาหารและในตอนนี้เอ้าสือขาก็ได้ลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆดูม่านตาของเขามีความแวววาวราวกับอัญมณีต่อมาก็มีแสงสีชมพูพุ่งลงมาจากท้องฟ้าตกลงมาที่เอ้าสือขาแสงนี้รวดเร็วมากแม้แต่ถังซานที่อยู่ระดับพระเจ้าก็ยังตอบสนองไม่ทันแสงสีชมพูเจาะเข้าไปที่หน้าผากของเอ้าสือขาโดยตรงสีหน้าของเขาก็ดูเคร่งขรึมอย่างเห็นได้ชัดนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นราวกับรูปปั้นเมื่อถังซานเห็นเส้นนี้ถังซานก็พูดขึ้นมาทันทีว่าไม่ได้การแล้วถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเราเพื่อนๆที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของเขาแล้วเขาจะอธิบายกับคนอื่นอย่างไรและเขาก็เคลื่อนที่ไปหาเอ้าสือขาทันทีแล้วใช้มือวางสัมผัสไปที่หน้าผากของเอ้าสือขาจากนั้นก็ใช้จิตสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจสอบแต่ว่าก็ไม่พบอะไรผิดปกติซึ่งมันก็ทำให้ถังซานแปลกใจเป็นอย่างมากจากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเพียงไม่นานเอ้าสือขาก็ได้กลับมามีสติอีกครั้งถังซานถอนพลังศักดิ์สิทธิ์บางส่วนออกแต่ว่ายังคงใช้จิตสัมผัสศักดิ์สิทธิ์สำรวจอยู่ตลอดเวลาเพื่อหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นจะได้ช่วยไว้ได้ทันท่วงทีและถังซานก็เอ่ยถามเสี่ยวเอ้าขึ้นมาทันทีว่าเสี่ยวเอ้าเป็นอย่างไรบ้างเอ้าสือขาก็ยิ้มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> เสี่ยวซานข้าสบายดีระหว่างพวกเราเป็นพี่น้องกันจึงไม่ต้องขอบใจเจ้าถังซานก็รู้สึกผ่อนคลายที่เห็นเอ้าสือขาไม่ได้เป็นอะไรแล้วเขาก็เอ่ยถามว่าแสงสีชมพูที่เข้าไปในหน้าผากของเจ้ามันคืออะไรกันเอ้าสือขาพูดเบาๆว่าหลังจากที่ข้าดูดซับวงแหวนวิญญาณวงที่เก้าระดับแสนปีเสร็จเรียบร้อยพลังวิญญาณของข้าก็พัฒนามาอยู่ระดับเก้าสิบสองจากนั้นก็รู้สึกว่ามีสายธารอุ่นๆไหลเข้ามาที่หน้าผากพร้อมกับมีเสียงอันอ่อนโยนมากดังก้องอยู่ในใจเขาบอกว่าการเป็นราชธินนามพรหมยุทธ์สายอาหารได้ก่อนอายุสามสิบปีข้าจึงมีคุณสมบัติในการสืบทอดความเป็นพระเจ้าของเขาแต่ข้าต้องฝึกฝนระดับพลังวิญญาณให้อยู่ระดับเก้าสิบเก้าก่อนแล้วจึงจะเริ่มการสืบทอดได้ถังซานจ้องมองแล้วเอ่ยถามว่าสืบทอดความเป็นพระเจ้าอย่างนั้นหรือว่าแต่เป็นพระเจ้าองค์ใดกันเมื่อเอ้าสือขาเห็นถังซานคุ้นคิดเอ้าสือขาก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าเสี่ยวซานเจ้าอย่าคิดมากอย่าลืมว่าข้าเป็นราชธินนามพรหมยุทธ์สายอาหารคนแรกที่มันถึงระดับนี้อาจเป็นเพราะว่าข้าอายุยังน้อยและยังหล่อมากด้วยเขาจึงเลือกข้า <laughs> ดูเหมือนว่าข้าจะมีโอกาสกลายเป็นพระเจ้าแล้วแม้ว่าต้องใช้เวลาสักระยะแต่อย่างน้อยข้าก็ไม่ต้องไปตามหาพระเจ้าเอ้าสือขาหัวเราะอย่างภาคภูมิใจเขาคือคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาเจ็ดตัวประหลาดสือไลเคอร์มาตลอดแม้ว่าการสนับสนุนไส้กรอกของเขาจะค่อนข้างดีแต่ว่าก็เทียบไม่ได้กับหอแก้วก็สมบัติของนิ่งหลงหลงในการต่อสู้แม้ว่าเขาจะพึ่งพาไส้กรอกภาพกระจกเพื่อเลียนแบบทักษะวิญญาณของคนอื่นแต่ว่าในการต่อสู้จริงเขาก็ไม่สามารถเอาชนะใครได้แต่ว่าเขากลับได้รับความสนใจจากพระเจ้าเช่นนั้นแล้วเขาจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร แล้วถังซานก็เอ่ยถามซ้ำอีกครั้งว่าเสี่ยวเอ้าพระเจ้าที่เลือกเจ้าคือเอ้าสือขาก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าข้าคือเทพอาหารฮ่าฮ่าตอนนี้ข้ามีชื่อเรียกแล้วข้าคือพรหมยุทธเทพอาหารในเวลาต่อมาคนที่ดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จคนต่อไปคือคนที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาเจ็ดตัวประหลาดสือไลเคอร์นั่นก็คือจูจูซิงหลังจากที่เห็นนางดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งถังซานและเอ้าสือขาต่างก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปบนท้องฟ้าแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท้องฟ้ายังคงเงียบสงบจูจูซิงค่อยๆลืมตาลูม่านตาของนางค่อยๆเปล่งประกายราวกับไข่มุกสีดำในขณะที่นางกำลังลุกขึ้นยืนการเคลื่อนไหวก็ดูราวกับภาพลวงตาแล้วหันมามองถังซานกับเอ้าสือขาด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าพวกเขากำลังมองดูอะไรกันบนท้องฟ้าแล้วนางก็เอ่ยถามว่า
เสี่ยวอ้าวพี่ซานกำลังมองดูอะไรกันอยู่
เอ้าสือขาและถังซานได้สติกลับมาแล้วถังซานก็พูดว่าไม่มีอะไรจูซิงเจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จแล้วพลังวิญญาณอยู่ระดับไหนจูจูซิงก็ตอบว่า
ตอนนี้ข้าอยู่ระดับ เก้าสิบสาม ไม่คิดเลยว่าจะมาถึงระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้ก่อนอายุ สามสิบ ปี
ถังซานยิ้มพร้อมเอ่ยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเจ้าดูดซับวงแหวนวิญญาณได้อย่างปลอดภัยเอ้าสือขาก็เอ่ยถามว่าตอนนี้เจ้ากลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์แล้วจะตั้งชื่อให้กับตัวเองว่าอย่างไรดีจูจูซิงคิดแล้วก็พูดว่า
เรื่องชื่อไม่สำคัญเรียกตามวิญญาณยุทธของข้าพรหมยุทธ์โลกันดีไหม
เอ้าสือขายิ้มอย่างบิดเบี้ยวแล้วก็พูดว่าตั้งชื่อได้ล้าสมัยมากเจ้าเป็นผู้หญิงควรใช้ชื่อว่าพรหมยุทธ์วิลานน่าจะดีกว่าจูจูซิงหัวเราะคิกคัก
พอเถอะพรหมยุทธ์ไส้กรอกแน่นอนว่าข้าจะตั้งชื่อด้วยตัวเองตอนนี้ข้าเหนียวตัวมากข้าขอไปล้างตัวก่อน
พูดจบนางก็หันหลังเดินลงภูเขาไปแล้วอ้าวสือขาก็พูดว่าจูซิงรอข้าก่อนข้าก็อยากล้างตัวเหมือนกันพี่ใหญ่ยังข้าเทพอาหารเรียกข้าว่าพรหมยุทธ์เทพอาหารอ้าวสือขาตะโกนตามหลังนางแต่ด้วยความเร็วระดับราชธินานามพรหมยุทธ์สายโจมตีว่องไวเขาจะไล่ตามทันได้อย่างไรและจูจูซิงจะไม่ให้โอกาสเขาได้แอบดูนางถังซานที่เห็นเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มแล้วก็ส่ายหัวในเวลาต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่ด้านบนของยอดเขาเทพสมุทรปรากฏหอแก้วสูงเกือบเจ็ดเมตรและมีแสงเก้าสีเป็นประกายและยิบระยับที่ทางด้านล่างมีรูวัตถุแกะสลักมาจากหยกแวววาวถังซานก็คาดเดาได้ทันทีว่าคนต่อไปคือนิ่งหลงหลงขณะที่ถังซานกำลังจะเดินเข้าไปแสดงความยินดีกับนางจู่ๆก็มีเสียงปรบมือจากบนท้องฟ้าถังซานจ้องมองดูด้วยความไม่เข้าใจท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้วเหตุใดถึงมีเสียงฟ้าร้องวินาทีต่อมามีแสงเก้าสีพุ่งลงมาจากท้องฟ้าตกลงบนหอแก้วเก้าสมบัติที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศทันใดนั้นหอแก้วเก้าสมบัติสว่างขึ้นมีลำแสงพุ่งออกมาปรากฏภาพขนาดยักษ์อยู่กลางอากาศเป็นผู้หญิงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าเก้าสีแล้วยิ้มทักทายให้กับถังซานแล้วหันไปมองนิ่งหลงหลงริมฝีปากของนางขยับดูเหมือนว่านางกำลังพูดอะไรกับนิ่งหลงหลงถังซานมองดูอย่างเงียบๆแล้วคิดในใจว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่าพวกเราเจอตัวประหลาดสือไลเคอร์เป็นสัตว์ประหลาดที่กลับชาติมาเกิดโดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าภาพบนท้องฟ้าย่อมเป็นพลังของพระเจ้าแต่ก็ไม่มีพลังเทียบเท่ากับเทพสมุทรเทพทุตสวรรค์หรือเทพอสุราแล้วก็มีสายลมพัดผ่านเข้ามาเทพธิดาเก้าสีหายไปหอแก้วเก้าสมบัติเคลื่อนที่มาอยู่ในมือของนิ่งหลงหลงจากนั้นนางค่อยๆลืมตาขึ้นใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความสงสัยเมื่อเห็นถังซานอยู่ตรงหน้านางก็รีบลุกขึ้นยืนพร้อมบอกว่า
พี่ซานนางบอกว่านางคือเทพธิดาเก้าสีและยังบอกอีกว่านางเลือกข้าเป็นผู้สืบทอดแต่ต้องรอให้ข้าไปถึงระดับเก้าสิบเก้าก่อนจึงจะสามารถเข้ารับการทดสอบนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ในบรรดาเจ็ดตัวประหลาดเสือไลเคอร์คนที่นิ่งหลงหลงรักมากที่สุดคืออ้าวสุขาแต่ว่าคนที่นางไว้ใจที่สุดคือพี่ซานของนางถ้านางมีคำถามแน่นอนว่านางต้องถามเขาก่อนเสมอถังซานก็ยิ้มแล้วก็พูดว่ายินดีด้วยหลงหลงมันเป็นเรื่องจริงจะต้องฝึกฝนให้มากขึ้นไปถึงระดับเก้าสิบเก้าให้ได้ข้าเชื่อว่าเจ้าจะผ่านการทดสอบของเทพธิดาเก้าสีได้อย่างแน่นอนนิ่งหลงหลงกระพริบตาจากนั้นก็ส่ายหัวไปมา นางพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า
ไม่จำเป็นข้าไม่ต้องการสืบทอดความเป็นพระเจ้า
เมื่อได้ยินคำพูดของนางถังซานก็จ้องมองอย่างไม่ค่อยเข้าใจ แล้วเขาก็พูดว่าหลงหลงทำไมกัน เจ้ารู้ไหมว่าการไปถึงระดับนั้นได้ คือความฝันของทุกคน ตอนนี้เจ้ามีโอกาสแล้ว นิ่งหลงหลงหันไปมองรอบๆ ก็ไม่พบกับอ้าวสือคานางจึงเอ่ยถามว่า
พี่ซานเสี่ยวอ้าวอยู่ไหน
ถังซานก็พูดว่าเสี่ยวอ้าวดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จเป็นคนแรก แล้วตอนนี้ก็ไปล้างตัว อีกเดี๋ยวก็จะกลับมา มีอะไรหรือเปล่า เจ้ารู้สึกเป็นกังวลไหมเมื่อเขาอยู่นอกสายตา นิ่งหลงหลงถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วกระซิบข้างหูของถังซานเบาๆว่า
พี่ซานสัญญาอะไรกับข้าได้ไหม
มีอะไรหรือเปล่าหลงหลงทำไมวันนี้เจ้าดูแปลกจัง นิ่งหลงหลงกระซิบว่า
พี่ซานอย่าบอกเสี่ยวอ้าวเกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าของข้าที่กำลังจะมาถึงได้ไหมแม้ว่าเขาจะดูเหมือนเป็นคนเสเพแต่ข้าก็ภูมิใจในตัวเขามากการที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันคือสิ่งที่ข้ามีความสุขมากที่สุดหากเขารู้ว่าข้าถูกเลือกจากพระเจ้าเขาอาจรู้สึกน้อยใจได้
ถังซานก็เอ่ยถามกลับว่าที่เจ้าไม่อยากรับการสืบทอดความเป็นพระเจ้าเหตุผลเป็นเพราะเฉียวเอ้าใช่ไหมใบหน้าของนิ่งหลงหลงแดงขึ้นมาด้วยความเขินอายแล้วนางก็พยักหน้าเบาๆถังซานลูบศีรษะของนิ่งหลงหลงแล้วถอนหายใจเบาๆนิ่งหลงหลงก็เอ่ยว่า
ถ้าไม่ได้อยู่กับคนรักการเป็นพระเจ้าก็ไม่ได้สำคัญอะไรพี่ซานต้องสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
<laughs> เจ้าพูดเองแล้วจะไม่เสียใจนะเสี่ยวเอ้าเจ้าได้ยินที่หลงหลงพูดแล้วใช่ไหมนิ่งหลงหลงตกใจแล้วหันไปมองดูรอบๆทันทีเห็นอ้าวสือขาอยู่ทางด้านหลังกำลังเดินเข้ามาแล้วหันกลับมามองถังซานพร้อมพูดว่า
พี่ซานพี่รู้ว่าเขามาถึงนานแล้วทำไมถึงไม่ยอมบอกข้า
จากนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหาอ้าวสือขากระโดดสวมกอดอยู่ในอ้อมแขนของเขาพร้อมเอ่ยเบาๆว่า
เสี่ยวเอ้าอย่าเข้าใจผิดนะข้าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดเรื่องนี้ข้าไม่สนใจเรื่องการสืบทอดความเป็นพระเจ้าข้าอยากอยู่กับเจ้าไปตลอดหลังสงครามกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธสิ้นสุดลงข้ายินดีแต่งงานกับเจ้าเจ้าคิดว่าอย่างไร
อ้าวสือขามองดูนิ่งหลงหลงที่อยู่ในอ้อมแขนเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็พูดไม่ออก
เสี่ยวอ้าวอย่าทำให้ข้าตกใจความแข็งแกร่งไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนอกจากนี้พวกเราทั้งคู่ก็เป็นระดับราชทินนามพรหมยุทธ์กันแล้วตอบข้ามาหลังสงครามสิ้นสุดแต่งงานกับข้าโอเคไหม
นิ่งหลงหลงร้องไห้ออกมาอ้าวสือขาดึงนิ่งหลงหลงเข้ามาสวมกอดแน่นขึ้นแล้วเขาก็พูดว่าหลงหลงข้ายินดีข้าจะดูแลเจ้าไปตลอดเจ้าช่างดีกับข้ามากจริงๆหลังจากที่นิ่งหลงหลงได้รับคำตอบจากอ้าวสือขานางก็ดูผ่อนคลายมากขึ้นแล้วโน้มตัวจูบอ้าวสือขาทันทีแล้วก็แน่นอนว่าอ้าวสือขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดไปเหมือนกันทั้งคู่เริ่มจูบกันราวกับว่าไม่มีใครอยู่ด้วยนิ่งหลงหลงเป็นคนขี้อายไม่ค่อยสนิทสนมกับอ้าวสือขาต่อหน้าคนอื่นแต่ว่าในตอนนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วและจู่ๆก็มีเสียงไอขึ้นมาสองครั้งพร้อมกับคำพูดดังขึ้นมาว่า
เฮมเบาๆหน่อย
เปิดเผยต่อที่สาธารณะเชียวนะริมฝีปากของทั้งคู่แยกจากกันแล้วนิ่งหลงหลงก็ทุบไปที่หน้าอกของอ้าวสือขาด้วยความเขินอายแล้วอ้าวสือขาก็พูดว่าหลงหลงทั้งหมดเป็นความผิดของข้าแต่ในอนาคตเจ้าต้องเข้ารับการสืบทอดความเป็นพระเจ้าจากเทพธิดาเก้าสีนิ่งหลงหลงก็เงยหน้าขึ้นมองอ้าวสือขาใบหน้าที่โล่งใจก่อนหน้านี้ก็กลับมาเป็นกังวลอีกครั้ง
แล้วนางก็พูดว่าจะว่าอะไรนะเสี่ยวอ้าวข้าบอกไปแล้วว่าข้าจะไม่ทิ้งเจ้าไป
อ้าวสือขายิ้มพร้อมบอกว่าก่อนหน้านี้เทพอาหารก็เลือกข้าเป็นผู้สืบทอดเหมือนกันและถังซานก็ได้เอ่ยแทรกขึ้นมาว่าเสี่ยวอ้าวได้กลายเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์สายอาหารคนแรกจึงได้รับความโปรดปรานจากเทพอาหารที่อยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้ยินถังซานเอ่ยออกมานางก็เข้าใจแล้วว่าเหตุใดถังซานถึงปล่อยให้อ้าวสือขาได้ยินตอนที่นางบอกกับถังซานหมัดของนิ่งหลงหลงก็ทุบไปที่หน้าอกของเสี่ยวอ้าวแต่ว่าเสี่ยวอ้าวก็ปล่อยให้นางทุบแล้วก็พูดว่าหลงหลงข้ารักเจ้านิ่งหลงหลงซบไปที่หน้าอกแน่นขึ้นแต่ก็ยังไม่หยุดทุบพร้อมร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจในเวลาต่อมามีเสียงพญาหงส์ดังก้องกังวานไปทั่วยอดเขาส่วนหัวของพญาหงส์มีเก้าหัวลำตัวยาวสิบเมตรถังซานเงยหน้ามองดูพร้อมเอ่ยว่าเจ้าอ้วนทำสำเร็จแล้วแต่น่าเสียดายที่โซ่ไม่เข้าข้างเขาไม่มีพระเจ้าองค์ใดเลือกเขาเป็นผู้สืบทอดจากนั้นมาหงจิ้นลอดลงมาหาทุกคนพร้อมพูดขึ้นมาว่าหลงหลงจูจูซิงอยู่ระดับเก้าสิบสามพี่ใหญ่อย่างข้าก็อยู่ระดับเก้าสิบสามเหมือนกันสุดยอดมากไหมล่ะฮ่า นิ่งหลงหลงก็หันไปมองหมาหงจิ้นพร้อมเอ่ยว่า
ระดับเก้าสิบสามอะไรกันเจ้ามีวิญญาณยุทธพญาหงส์ถือว่าเป็นวิญญาณยุทธชั้นยอดเจ้าไม่อายหรือที่พลังวิญญาณสูงไม่เท่าข้าตอนนี้ข้าอยู่ระดับเก้าสิบสี่
หมาหงจิ้นก็กล่าวยังไม่พอใจว่าเจ้ามีวิญญาณยุทธสายสนับสนุนอันดับหนึ่งของโลกก็ไม่แปลกที่พลังวิญญาณของเจ้าจะสูงกว่าข้าทุกคนต่อจากนี้ไปเรียกข้าว่าพรหมยุทธพญาหงส์ขณะที่เขาพูดคุยกันรอบๆใต้มู่ไปมีหมอกสีขาวแผ่ออกมาทุกคนมองเห็นพยัคฆ์ขาวขนาดยักษ์อยู่ทางด้านหลังของเขาใต้มู่ไปลืมตาขึ้นพร้อมกับมีสายฟ้าเย็นเยือกสองสายพุ่งตัดออกมาถังซานยิ้มแล้วพยักหน้าให้กับใต้มู่ไประดับเก้าสิบห้าลูกพี่ใต้ยินดีด้วยถูกต้องข้าพัฒนามาอยู่ระดับเก้าสิบห้าแล้วไม่เคยคิดเลยว่าจะมาถึงระดับนี้ได้จริงๆคราวนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับเหล่าปุโรหิตของจักรวรรดิวิญญาณยุทธอีกแล้วพวกเขามีปุโรหิตหกคนพวกเราก็มีราชธินานามพรหมยุทธ์หกคนเหมือนกันพวกเราจะแสดงให้จักรวรรดิวิญญาณยุทธเห็นว่าพวกเรานั้นแข็งแกร่งแค่ไหนทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยเพราะว่าใต้มู่ไปไม่ได้พูดเกินจริงถึงแม้ว่าเหล่าปุโรหิตของจักรวรรดิวิญญาณยุทธแต่ละคนจะมีพลังระดับเก้าสิบหกขึ้นไปและคนที่แข็งแกร่งที่สุดคือพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำที่อยู่ระดับเก้าสิบแปดจากนั้นใต้มู่ไปก็หันไปหาถังซานแล้วก็พูดว่าเสี่ยวซานเจ้าจะไปจัดการกับเทพทูตสวรรค์ตอนไหนด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเจ้าก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาถังซานยิ้มแล้วก็พูดว่าข้าไปมาแล้วและพาเสี่ยวอู่ไปด้วยแต่ว่าเสี่ยและเสียนี้ไปได้ด้วยคำพูดของถังซานมันก็ทำให้ทุกคนตกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมากแล้วก็หันมามองหน้ากันแล้วอ้าวสื่อข่าวก็พูดขึ้นว่า
เจ้าไปมาแล้วอย่างนั้นหรือ
<laughs> เราให้เสี่ยวอู่ดูดซับวงแหวนวิญญาณเสร็จแล้วพวกเราจะรีบกลับไปยังสนามรบทันทีแต่มู่ไปก็ยิ้มแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเสี่ยวซานจะช่วยพูดบอกเราให้ชัดเจนในการต่อสู้ระหว่างเจ้ากับเสี่ยและเสียหน่อยได้ไหมฟังดูเหมือนว่าเจ้าจะโอ้อวดเกินไปหน่อยเสียดายที่พวกเราไม่ได้เห็นจากการต่อสู้ในครั้งนี้ถังซานก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าจะได้เห็นอย่างแน่นอนการบุกยึดป้อมเจียหลิงเขาต้องได้ต่อสู้กับเสี่ยและเสียอีกรอบเขาจะไม่ให้โอกาสนางอีกแล้วสำหรับเหตุผลที่ถังซานไม่ได้ไล่โจมตีเสี่ยและเสียในตอนนั้นเป็นเพราะเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บจากจิตสัมผัสของนางซึ่งอาการบาดเจ็บแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฟื้นตัวได้ใต้มู่ไปก็พยักหน้าให้ถังซานแล้วหันกลับไปมองคนอื่นๆแล้วใต้มู่ไปก็พูดว่าทุกคนคิดชื่อตัวเองไว้แล้วหรือยังตอนนี้พวกเราต่างก็อยู่ระดับและสถิรนามพรหมยุทธ์กันหมดทุกคนแล้วเอ้าสื่อข่าวก็ยิ้มแล้วก็พูดว่าแน่นอนต่อจากนี้เรียกข้าว่าพรหมยุทธ์เทพอาหารใต้มู่ไปจ้องมองอย่างว่างเปล่าแล้วก็พูดว่าเสี่ยวเอ้าเจ้าคิดยังไงกับชื่อนี้ข้าคิดว่าเรียกเจ้าว่าพรหมยุทธ์ไส้กรอกน่าจะเหมาะกว่าแล้วเอ้าสื่อข่าวก็ตะคอกขึ้นมาด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมากหมาหงจิ้นก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าข้าพอเข้าใจที่หลงหลงได้รับความสนใจจากเทพธิดาเก้าสีแต่ที่ข้าไม่เข้าใจก็คือทำไมเทพอาหารถึงรับเจ้าเป็นผู้สืบทอดคุณลุงไส้กรอกยักษ์แล้วสื่อข่าวก็เอ่ยว่าเพราะว่าข้ากลายเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์สายอาหารคนแรกจึงได้รับเลือกให้เป็นผู้สืบทอดแต่ข้ารู้สึกว่าเจ้าอิจฉาที่ข้าหล่อกว่าใช่ไหมไม่ใช่อิจฉาเพราะเรื่องการสืบทอด <laughs> เมื่อเห็นรอยยิ้มและเสียงของอ้าวสื่อข่าวหมาหงจิ้นก็พูดขึ้นมาทันทีว่าข้าจะอิจฉาเจ้าไปทำไมการที่เจ้าจะฝึกฝนมาถึงระดับเก้าสิบเก้าคาดว่าคงใช้เวลาสองร้อยปีวิญญาณยุทธพญาหงส์ของข้าสามารถฝึกไปถึงระดับนั้นได้อย่างง่ายดายเมื่อถึงตอนนั้นข้าอาจกลายเป็นผู้ถูกเลือกของพระเจ้าได้เร็วกว่าเจ้าด้วยซ้ำใต้มู่ไปยิ้มแล้วก็พูดว่าใช่เลยเจ้าอ้วนแม้ว่าหลงหลงและเฉียวเอ้าอาจจะโชคดีแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้แย่การที่สามารถมาถึงระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ได้ก่อนอายุสามสิบปีพวกเราก็ได้สร้างประวัติศาสตร์บนดินแดนโต้หลัวแล้วชื่อของเฉียวเอ้าคือเทพอาหารแล้วคนที่เหลือล่ะจะตั้งชื่อว่าอย่างไร จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาว่าระดับ เก้าสิบห้า สายโจมตีใต้มู่ไปซื่อพยัคฆ์ขาวระดับ เก้าสิบสอง สายสนับสนุนเอาสื่อขาซื่อเทพอาหารระดับ เก้าสิบสอง สายโจมตีหมาหงจิ้นซื่อพญาหงส์
ระดับ เก้าสิบสี่ สายสนับสนุนนิ่งหลงหลงซื่อเก้าสีระดับ เก้าสิบสาม สายโจมตีว่องไวจูจูซิงซื่อโลกัน
ระดับหนึ่งร้อยสายควบคุมถังซานมีชื่อว่าเทพสมุทรหลังจากที่ทุกคนพูดจบต่างก็จ้องมองไปยังเสี่ยวอูที่กำลังดูดซับวงแหวนวิญญาณนิ่งหลงหลงพูดขึ้นมาว่า
ตอนนี้พวกเราเจ็ดคนก็เหลือเพียงเสี่ยวอูที่ยังไม่มีชื่อพี่ซานคิดว่าชื่อของนางควรตั้งชื่อว่าอย่างไรดี
ถังซานยิ้มเล็กน้อยขณะที่มองไปยังเสี่ยวอูดวงตาของเขาอ่อนโยนแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเรียกนางว่ากระดูกอ่อนพรหมยุทธ์กระดูกอ่อนข้าจะช่วยให้นางดูดซับวงแหวนวิญญาณให้เสร็จเร็วขึ้นเพื่อที่พวกเราจะได้กลับไปยังสนามรบโดยเร็วนางเคยเสียสละตัวเองเพื่อข้าการเชื่อมต่อของพวกเราคงน่าจะไม่มีปัญหาจากนั้นมีแสงและเงากระพริบถังซานเคลื่อนที่มาอยู่ทางด้านหลังของเสี่ยวอูนั่งขัดสมาธิอยู่ทางด้านหลังของนางจากนั้นค่อยๆยกมือทั้งสองข้างขึ้นนิ้วชี้และนิ้วนางของมือทั้งสองข้างมีแสงสีครามทองเปล่งออกมาห่อหุ้มเขาและเสี่ยวอูไว้อย่างสมบูรณ์ผ่อนคลายและทำตามข้าน้ำเสียงของถังซานดังขึ้นมาในส่วนลึกสุดของจิตวิญญาณของเสี่ยวอูเสี่ยวอูขมวดคิ้วในขณะที่ดูดซับวงแหวนวิญญาณเพราะนางกำลังถูกพลังจากวงแหวนวิญญาณโจมตีสิ่งที่ถังซานกำลังทำคืออาศัยจิตสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อควบคุมพลังของเสี่ยวอูในขณะที่นางกำลังดูดซับวงแหวนวิญญาณที่พระเจ้ามอบให้วินาทีต่อมาถังซานและเสี่ยวอูก็เชื่อมต่อเข้าหากันถังซานมองเห็นทุกการเปลี่ยนแปลงของนางได้อย่างชัดเจนสิ่งแรกที่ถังซานเห็นคือแสงสีทองจางๆที่อยู่ด้านในสิ่งนี้ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากเพราะความแข็งแกร่งทางร่างกายของเสี่ยวอูได้พัฒนามาอยู่ระดับครึ่งเทพแล้วนี่เป็นผลมาจากการที่นางได้กินศพคริสตัลโลหิตมังกรและดอกเลือดีอาวรณ์ถังซานใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองก็สามารถช่วยให้เสี่ยวอูดูดซับวงแหวนวิญญาณวงที่แปดเสร็จอย่างรวดเร็วและพลังวิญญาณของนางก็พัฒนามาอยู่ระดับ เก้าสิบห้า ต่อไปคือวงแหวนวิญญาณวงที่เก้าก่อนที่จะเริ่มดูดซับวงต่อไปเสี่ยวอูพูดขึ้นมาว่า
พี่
ถังซานก็เอ่ยเบาๆว่าอย่าคิดฟุ้งซ่านเรียกวงแหวนวิญญาณวงที่สองที่พระเจ้ามอบให้ออกมา
มีพี่อยู่ที่นี่ข้าจะคิดฟุ้งซ่านได้อย่างไร
ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึมว่าเสี่ยวอูอย่าพึ่งพาข้ามากเกินไปเพราะมันจะมีประโยชน์ต่อเจ้าในอนาคตข้าเพียงช่วยต่อต้านพลังของวงแหวนแต่การควบคุมพลังเป็นตัวเจ้าเองที่ต้องทำให้ได้เสี่ยวอูพยักหน้าจากนั้นก็หยิบวงแหวนวิญญาณวงที่สองที่พระเจ้ามอบให้ออกมาด้วยรางวัลที่ซ้อนทับกันหลังจากผ่านบททดสอบเสี่ยวอูได้รับวงแหวนวิญญาณจากพระเจ้าสามวงแต่เพียงแค่สองวงก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้นางขึ้นมาอยู่ระดับสูงสุดต่อมาวงแหวนแสงสีทองกระจายออกไปอย่างเงียบๆแล้วหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเสี่ยวอูทันทีจากนั้นถังซานแยกพลังของเสี่ยวอูออกเป็นสิบสายโดยแต่ละสายจะถูกควบคุมจากจิตสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาเสี่ยวอูก็สามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณได้อย่างสมบูรณ์แต่ว่าจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมีวงแหวนวิญญาณสีแดงเลือดปรากฏขึ้นอยู่เหนือเสี่ยวอูโดยไม่มีการแจ้งเตือนใดๆล่วงหน้าต่อมาถังซานรู้สึกถึงพลังความเย็นที่ฝ่ามือด้านซ้ายของเขาทันใดนั้นมีกระแสน้ำเย็นอันหนาวเหน็บพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาแล้วไหลเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวอูขณะที่ถังซานกำลังจะดึงมือกลับการถ่ายเทของกระแสน้ำเย็นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจึงทำให้เขาไม่กล้าดึงมือกลับถังซานอดกลั้นแล้วถ่ายทอดจิตสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ให้กับเสี่ยวอูใบหน้าที่สงบนิ่งของเขาก่อนหน้านี้เปลี่ยนเป็นขาวซีดขึ้นมาทันทีมันคืออะไรกันถึงทำให้เขาที่อยู่ระดับพระเจ้าตกใจได้ถึงเพียงนี้เพียงไม่นานถังซานก็ได้คำตอบกระแสน้ำเย็นที่ไหลออกมาจากมือของเขาก็คือพลังจากเขตแดนอสุราและยังสัมผัสได้ถึงเจตนารมณ์แห่งการสังหารที่รุนแรงอย่างแท้จริงแม้แต่ตอนไซออกมาเพื่อสังหารกับสัตว์วิญญาณล้านปีก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับในตอนนี้แล้วเหตุใดกันพลังของเขตแดนอสุราถึงหลั่งไหลเข้ากับร่างกายของเสี่ยวอูทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันจึงไม่แปลกที่ถังซานตกตกตะลึงสิ่งที่เสี่ยวอูกำลังเผชิญหน้าคือการปรากฏตัวของเทพอสุรานั่นก็คือเทพอสุราถังซานไม่กล้าคาดคิดเลยว่าเสี่ยวอูจะต้องพบเจอกับอะไรต่อจากนี้หัวใจของถังซานเต็มไปด้วยความว้าวุ่นใจ เมื่อเห็นคนรักตกอยู่ในอันตรายที่อาจถึงขั้นเสียชีวิตความสงบของเขาก็ไม่อาจรักษาให้สงบได้อีกต่อไป